ก็เคยมีแนวความคิดบอกว่าไอ้ เวลาที่เราพูดถึงความเป็นไทยเนี่ยมันก็มี dimension หนึ่งที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องหนีไม่พ้นเรื่องอาหารการกิน นะเราก็หยิบประเด็นของไอ้เรื่องวัฒนธรรมการกินของคนไทยเนี่ยเอาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำ กิจกรรมในการสื่อสารซึ่ง ยุคนั้นก็จะมีหนังโฆษณาที่พูดถึงเรื่องของอาหาร นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมในยุคสมัยนั้นนะครับ
หากคุณยังจำได้ถึงเสียงสัญญาณอาหารเร่แต่ละชนิดทั้งในอดีตและปัจจุบันของไทย คุณจะไม่มีวันลืม เสียงสัญญาณแห่งความชุ่มชื่นและรสชาติอันฉ่ำละไมถูกใจชาวไทย เบียร์สิงห์ยอดเบียร์ไทย สัญลักษณ์ตราสิงห์ที่ชาวไทยไม่รู้ลืม
เสียงเปิดขวดเนี่ยสมัยนี้ห้องเซ็นเซอร์จะไม่ให้ผ่านนะฮะ พวกทำโฆษณาถ้าเป็นเสียงป๊อกแบบนี้ปุ๊บก็บอกในเสียงเบียร์เราเปิดโซดาก็เสียงนี้แหละเหมือนกัน นะครับ เสียงที่ถูก register ไปแล้วเป็นเสียงเบียร์นะครับในยุคนั้นก็มีไอ้พวกนี้ออกมา ก็คงเป็นอะไรที่เดิ้นเหมือนกันนะสมัยที่เรานึกหลายหลายสิบปีมาแล้วนะครับยุคที่ยังไม่มีใครพูดถึง communication through the line 360 องศา touch point อะไรก็ไม่รู้อะ สมัยนั้นก็มีทีวีเรื่องหนึ่งแล้วก็ สิงห์ก็คงถูกมองว่าเดินพอสมควรในการที่ไปทำโฆษณาบน placemat ไอ้กระดาษรองจานในร้านอาหาร แต่สมัยนั้นก็คงเป็นวิธีที่ simple มากๆก็ message แบบไหนที่เห็นบนจอทีวีก็ไปอยู่ บนกระดาษข้างหน้าแบบนั้นเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็คงเป็นในส่วนที่เราอยู่เมืองไทยเราก็คงได้เห็น กันมาบ้างแล้วนะครับนี้ผมขอจะพูดถึงในเรื่องของ การเดินทางของสิงห์ สู่ระดับโลก นะตรงนี้อาจจะเป็นอะไรที่มันจะมีหลายๆกิจกรรมที่พวกเราที่อยู่ในประเทศไทยอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็น อันนี้ผมก็ถือว่าคงเป็นเรื่องของการปูภาพให้เห็นนะครับก่อนที่เดี๋ยวบอยจะพูดถึงเรื่องคุณฉัตรชัยจะพูดในเรื่องของอัสนีวสันต์ อันนี้คือตัวอย่างภาพนะครับ <coughs> นี่คืองาน เทนนิสเล็กเมสันที่วอชิงตันดีซีนะครับสิงห์ก็เข้าไปเป็นสปอนเซอร์แล้วก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานแบบนี้มานานมากแล้ว นะนี่คือภาพที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งนะของความเป็น international brand ของสิงห์ นะฮะเราพยายามเอาไอ้ความเป็นโลกตะวันออก ซึ่งก็พยายามจะหลีกหนีในความ traditional ของมันให้เป็นมีความร่วมสมัยให้มีความทันสมัย และเข้าไปอยู่ร่วมกับ โลกของตะวันตกได้บ้างนะครับ เช่นเราก็ทำสมัยนั้นคนเขาดูเขาบอกไอ้นี่มันโฆษณาทททหรือเปล่านะครับ เราก็พยายามจะช่วยโปรโมทประเทศไทยยกตัวอย่างนี้คืองานสงกรานต์ซึ่งก็พยายาม blend เอาความ น่าสนใจใน ประวัติศาสตร์ของเอเชียหรือคนไทย ในวิธีนำเสนอที่รู้สึกว่า มันมีความ modern มันมีความร่วมสมัย เสพได้ง่ายๆหน่อย นะครับ หรือว่าอย่างเงี้ย ชุดซ้ายสุดโอเด็ตนี่จะเป็นที่ชอบมากในทั้งลอนดอนและ ทุกตลาดลอสแอนเจลิสนะฮะโอเด็ตนี่คือทางซ้ายแล้วก็เราก็พยายามจะ present นะฮะสิงห์จากประเทศจากเอเชียนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของไทยหรือ Asian personality แม้กระทั่งเรื่องของการไหว้นะครับ เราก็เอา brand ambassador คนหนึ่งของเราก็คือนาตาลี ซึ่งบังเอิญเขาไหว้ได้สวยจริงๆ เอามาเป็นพรีเซนเตอร์เราก็พยายามจะโปรโมทความเป็นไทยนะครับ ให้เกิดขึ้นให้ได้ เรามีแม้กระทั่งเป็นคลิปวิดีโอที่ จะเรียกว่า educate ก็ย่อมได้นะครับ ฉายใน การบินไทย ก่อนที่เครื่องจะลงเมืองไทยนะครับ ลองดู บางคนบางท่านอาจจะได้เคยเห็นบ้างนะครับ
Every time they say hello and thank you, they would do the Y. This is how you do the Y. Sawadee. Keep your elbows down and your hands like this, and you bow your head. At first, I thought that Thailand's beauty was limited to tourist destinations, but I found that the Thai Y was yet another thing of beauty, because it isn't a greeting, but also provides context and meaning about grace, warmth, and sincerity, whether it's an apology or saying thank you. This ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Oh, no.
Dad, you're supposed to say ครับ ขอบคุณค่ะ is for women. You say ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
I feel that the Y makes everyone look beautiful on the inside.
นะครับนี่ก็เป็นอีก dimension หนึ่งที่เราพยายามจะพูดถึงความภูมิใจและเอกลักษณ์ของความเป็นไทย นะหรือบางอีกมุมเราก็จะพูดในเรื่องของคนไทย เราก็จะพูดให้โลกเนี้ย ได้รับรู้ว่าคนไทยทำได้นะครับก็จะมีอีกคลิปหนึ่งเหมือนกันที่เราก็เอาไปใส่ไว้ในเครื่องไทยอินเตอร์ นะครับ อันนี้ก็เป็นการนำสิงห์สู่ความเป็นสากลให้โลกรับรู้นะครับ
Thai golfers are fighters. That's their strength.
If not a caddy, I would have been a taxi driver.
I fish golf balls out of the lake to sell.
After school, I'd come and watch them and then study how they play.
We got our opportunities, but how can we provide these children with an opportunity to play golf?
So they can wave our flag on the PGA Tour.
Even if you miss, you're
You can beat anyone. The future belongs to Thai kids. They will progress to the same level as us or higher.
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็จริงๆแล้วภาพนี้ก็จะบอกว่ามันเป็นความภูมิใจหนึ่งก็นักกอล์ฟของเราก็ไปสู่ PGA ไปสู่ มือโปรกันระดับโลกหลายคนนะครับเราก็จะบอกว่าเราอยากจะเอาไอ้แกงป่าปลาดุกเนี่ยไปให้พวกที่เขากินแฮมเบอร์เกอร์รู้จัก ก็เป็นความภูมิใจที่เราพยายามจะส่ง message ออกไปกับตลาดโลกนะครับเช่นเดียวกันเราก็พยายามจะให้คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกับอะไรที่มันเป็นเรื่องราวระดับโลกจริงๆในเรื่องกอล์ฟก็เป็นเรื่องหนึ่งที่บุญรอดและสิงห์ก็ได้เป็นตัวสปอนเซอร์หรือสนับสนุนเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมากๆนะครับถึงวันหนึ่งเราก็อยากที่จะนำเอา เรื่องราวตรงนี้ให้มันเกิดเป็นประสบการณ์จริงกับผู้บริโภคขึ้นมานะครับไม่ใช่เพียงแค่ว่าผู้บริโภคก็คงเห็นว่าโอ้โหบุญรอดก็เบียร์สิงห์ก็สปอนเซอร์กอล์ฟที่นู่นที่นี่ที่นั่นที่โน่นเรารู้สึกว่าสิ่งดีๆเหล่านี้มันจะเป็นประสบการณ์ที่ให้เกิดกับคนไทย นอกจากไอ้ประสบการณ์ที่เป็นประสบการณ์ระดับโลกที่เขาจะสัมผัส ได้แล้วเนี่ยด้วยตัวเขาเองแล้วเนี่ยมันยังเป็นเรื่องของการวางแผนในเชิงของ emotional ว่าเขาเกิดความภูมิใจในความเป็นไทยจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราทำไป เสียงไม่มาแล้วครับ
Hi, I'm Vijay Singh. Practice hard. If you want to beat me for the Vijay Singh Sing Hard Challenge, you got to take me on with a good game of golf. See you in Hawaii.
ร่วมค้นหา 15 ยอดนักกอล์ฟไทย ไปดวลวงสวิงกับ VJ สิงห์ที่ฮาวาย Sing Like the VJ Singh.